ท่านภูมิธรรมเวชยชัยก็มีการสั่งติดตามพายุคาจิกิเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับนะเตือนภัยย่างถั่วทึ่งกู้ภัยทันย่างเหตุการณ์ครับย่างทันการครับโดยพายุคาจิกินะครับอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนนะครับทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการนายกนะครับมีข้อสั่งการนะครับนะให้กรมอุตุนิยมวิทยาปภ.ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อได้แจ้งเตือนอย่างเหมาะสมนะครับรวมไปถึงการกู้ภัยในพื้นที่ได้รับผลกระทบในขณะนี้นะครับขณะที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวประกาศปิดการท่องเที่ยว ที่พักแรมบริเวณลานทุ่นเป็นการชั่วคราวเลยเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนั่นเองครับ
อืม ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขก็ดำเนินการตาม 6 มาตรการก็คือให้พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมเนี่ยเปิดศูนย์ปฏิบัติการสาธารณสุขหรือว่า EOC ระดับเขตและจังหวัดข้อ2ก็คือตรวจสอบความพร้อมของโรงพยาบาลในพื้นที่เสี่ยง 3 จัดระบบส่งต่อผู้ป่วยในกรณีที่โรงพยาบาลถูกน้ำท่วมจนไม่สามารถให้บริการได้ 4 ก็คือเตรียมทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์และสาธารณสุข 5 เฝ้าระวังโรคและภัยสุขภาพที่มากับน้ำท่วมส่วนมาตรการที่ 6 ก็คือสื่อสารความเสี่ยงและก็ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารการป้องกันโรคและภัยสุขภาพที่มากับน้ำท่วมถึงประชาชนอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
แต่เราได้ติดตามข่าวนะครับนะภาคเหนือนี้ก็โดนนักกันทีเดียวทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่ามีผู้สูญหายเนี่ยตอนนี้5เจอแล้ว5รายนะเสียชีวิตแล้ว5รายนะครับอย่างสูญหายอีกประมาณ4รายนะครับน่าก็เอาใจช่วยพี่น้องด้วย
อืม ค่ะ
พายุเป็นอิทธิพลจากพายุนี้แหละครับน้องเจ้าเกรนนะ
ค่ะ
ก็ฝากกันไปด้วยนะครับ